You think that I need you, but I say that I need your arms around me, 'cause I'm all alone. So take me away. Don't need to feel this pain no more. So take me away. So take me away.
Past 20 years.
101.1 FM.
Hey man, how the hell you doing? I've been just fine living life with the noose, and in my mind, all I hear is music. Watching your mouth move, damn you look stupid. I feel like everyone's a stranger. Small talk with your narcissistic neighbor. She's real hot, but they said to never date her. Ha, I
นะครับ ฉันก็อยู่กับ ใครก็น่าจะรู้นะ ฉันคือใคร Mr. Shadow อีกเช่นเคยนะ โอ้เอ้ย เดี๋ยวนะทำไมช่วงนี้หิมะมันตกวะเนี่ย เดี๋ยวนะ นี่มันช่วงพฤศจิกายนเองนะเนี่ยทำไมหิมะมันเริ่มตกแล้วทุกคน โอ้ my god หิมะแม่งตกครับทุกคน โอ้โห จากตอนแรกที่ฉันพักผ่อนมานานน่ะหิมะเริ่มตกหนักขนาดนี้เลยเหรอวะเนี่ย ฉันต้องร้องเพลงนี้ซะหน่อยแล้วกันนะ เออแล้วเพลงอะไรวะ ไม่รู้สินะ Last Christmas I gave me your heart but the beauty next day I gave it away Kiss this secret of deep ทุยมึงอย่าร้องเถอะเพลงเขาเสียหมดต่อให้เป็นเพลงฝรั่ง มึงยังร้องไม่เป็นเลย ถ้ามึงเป็นเพลงไทยเนี่ยมันจะขนาดไหนวะเนี่ย ต่อให้กูร้องเพลงไทยหรือเพลงต่างประเทศเนี่ยแม่งก็เสียหมดแล้ว <laughs> มึงอย่าร้องเลยไหนๆก็ใกล้ช่วงเทศกาลวันคริสต์มาสแล้วนะครับ ตอนนี้ก็อยู่ช่วงพฤศจิกานะ อาจจะมีเสียงลมขออภัยกันด้วยแล้วกันนะครับ โอ้ลมมันหนาวจริงนะครับ อันนี้แค่ช่วงพฤศจิกายนเองเนี่ยหิมะเริ่มตกซะแล้ว โอ้โห ก็นะก็ต้องเข้าใจดี ฉันอยู่ในต่างประเทศมันก็ต้องมีหิมะอยู่แล้วนะ แต่ถ้าฉันอยู่ประเทศไทยเนี่ยฉันเชื่อว่าหิมะไม่ตกแน่นอนนะครับ เออ นี่คือผ่านไม่กี่วันเองนะเนี่ยแบบ ผ่านมาไวมาก หลังที่ฉันได้ทำการส่งเจ้าสัตว์ประหลาดไปนะ หลายตัวเลยนะ แต่ตอนนี้งานฉันก็คงต้องหยุดพักไว้ก่อนล่ะ เพราะว่าอะไรรู้ไหมใช่แล้ว เพราะว่าฉันก็ต้องเอาเวลาส่วนนี้ไปพักผ่อนบ้างแล้วกันนะ หลังที่ฉันปวดหัวมานาน กับการที่ฉันต้องทำการยึดครองโลก แต่ฉันก็แค่อยากจะแค่สร้างบททดสอบ กับหน่วย MIB แค่นั้นแหละนะ ว่ามันจะเป็นไงบ้างไง มันจะมีวิธีจัดการยังไง อะไรประมาณนี้แหละนะ แต่ฉันก็รู้สึกเหนื่อยแล้วก็อยากจะพักผ่อนในช่วงวันคริสต์มาสบ้างนะ หลังที่ฉันไม่ได้พักผ่อนมานาน ฉันก็หัวเสียเล็กน้อยนะ ที่งานของฉันไม่สำเร็จสักที แทนที่ฉันจะเอาเวลาส่วนนี้ไปกำจัด MIB ก่อน แทนที่กูจะเอาเวลาส่วนเนี้ยมาปล่อยสัตว์ประหลาดเสียอีกนะ แต่ว่าไว้วันหน้าแล้วกันนะ วันหน้ารับรองว่าพวกมึงไม่ได้ตายดีแน่ ไอ้พวก MIB ทั้งหลาย โอ้โห ดูดิครับท่านผู้ชมหิมะแม่งตกเลยอะ โอ้โห ตกจริง ตกจริง เฮ้ยนะ ฉันก็รู้สึกเครียดกับงานบ้าบอมาเยอะแล้วนะ งานที่ฉันเนี่ยทำมาเนี่ย มันก็ไม่ประสบความสำเร็จเลย แต่ก็ไม่เป็นไร อย่างน้อยฉันก็โชว์ power แบบสุดความสามารถแล้วนะ เอ๊ะสวัสดีครับคุณ Mister Shadow ผม The Punisher เออ ฉันรู้แล้วนะ นายไม่ต้องมาแนะนำชื่อฉันหรอกนะ แล้วที่คุณ มาตรงเนี้ยคือคุณจะมาเลยเนี่ย เออ คือนายเห็นหิมะตกหรือเปล่าล่ะ อ๋อ ผมเห็นอยู่แล้วครับ นั่นไงหิมะแม่งก็ตกจริงนั่นแหละครับท่าน นั่นแหละ ฉันก็รู้อยู่แล้วนะ โอเค แล้วท่านจะมีเรื่องอะไรสำคัญมาหรือเปล่า โอเค ฉันก็จะมีอะไรมาบอกเจ้าหน่อยแล้วกันนะ ไหนๆก็ใกล้ช่วงเทศกาลคริสต์มาสแล้วเนี่ย ฉันก็บอกตามตรงว่างานที่เราได้การส่งไอ้เจ้า ดรฮาวิโซเยอร์ไปกำจัดไอ้เจ้าบอส MIB ไปตอนนั้นใช่ไหมโอเคแล้วไงต่อครับท่านบอกผลปรากฏว่างานของพวกมันก็ไม่สามารถกำจัดเจ้าบอส MIB ได้เลยแต่ฉันกะจะเอาลูกน้องตั้งแต่แรกก่อนฉันจะเอาก่อนที่ฉันจะเอาไอ้พวกบอส MIB นะเพราะว่าบอส MIB เนี่ยมันโหดมากนะมันมี skill ดาบด้วยนะท่านได้ข่าวหรือเปล่าอ๋อฉันได้ข่าวมันอยู่แล้วฉันน่ะได้ทำการติดตั้งเครื่องติดตามของเหล่าสัตว์ประหลาดไว้แล้วไงหลังที่มันได้ทำการไปกำจัดบอส MIB ไปบอกเลยว่าแผนของพวกเรามันก็ fail อีกเช่นเคย แต่ก็ไม่เป็นไรเนาะไหนๆก็นะฉันก็จะมีอะไรมาบอกให้แกฟังหน่อยฉันก็คือมิสเตอร์ชาโดนั่นเองฉันก็จะบอกเจ้าว่าวันนี้ก็เป็นวันหยุดแล้วนะเอ้าหยุดทำไมครับท่านที่จริงเนี่ยน่าจะเป็นโอกาสที่ดีนะที่เราจะส่งสัตว์ประหลาดเนี่ยไปบุกในเทศกาลคริสต์มาสเนี่ยท่านน่าจะดีมากเลยนะแต่ฉันน่ะต้องเบรกเรื่องนี้ไว้ก่อนละเอ้าทำไมต้องเบรกล่ะฉันเคยส่งมาหลายรอบแล้วตั้งแต่จะปี2024มาแล้วอ่ะแต่พอปรากฏว่าแผนของเรามันก็ยัง fail เหมือนเดิมนะนายก็น่าจะรู้ชะตากรรมที่แท้จริงนะว่ามันเป็นไง งานเรามันก็ไม่สำเร็จสักทีนะนายก็ต้องเข้าใจปะ ผมก็เข้าใจสำหรับคุณนะเห็นแบบงานมัน fail ก็ต้องเข้าใจต่อให้ MIB มันหยุดมันก็ต้องมีพวกตัวเสือกเนี่ยมันคอยขัดขวางแผนของพวกเราอยู่แล้วใช่ไหมก็ใช่เลยไง แย่ปะหิมะเริ่มตกเลยปะนี่แค่ช่วงพฤศจิกายนเองเนี่ยแบบโอ้โหไม่มันตกไวจังวะ คือที่จริงมันต้องตกในช่วงธันวาคมไม่ใช่เหรอวะ อันนี้มึงมาตกอะไรตอนนี้วะเนี่ยถามจริงกูนี่ไม่เข้าใจเลยสงสัย ผู้บรรยายข่าวเนี่ยก็คือบรรยายอากาศนั่นแหละ ที่เขารายงานมาว่าตอนนี้หิมะมันเริ่มตกในวันที่พฤศจิกายนก็น่าเป็นช่วงประมาณ19หรือมั้ง ก็น่าจะเป็นช่วง19พฤศจิกายนโอ้โหนี่มันตกไวซะเหลือเกินนะตกแบบไวโกหกยังไม่ถึงธันวาคมยังตกซะแล้วอ่ะ ที่มันตกไวขนาดนี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่ามันเกิดจากอะไรนะ ฉันก็เข้าใจอยู่นั่นแหละ แต่ว่าฉันก็ต้องพักผ่อนเรื่องนี้หน่อยละกัน เพราะว่างานของพวกเราเนี่ยมันก็เฟลไปหลายรอบแล้วนะ ผมก็เข้าใจความรู้สึกของบอสอย่างคุณนะว่าแบบคุณไม่สามารถกำจัดเหล่าบอสบีได้หรือไม่ก็เราแบบฆ่าเราแบบปล่อยสัตว์ประหลาดไปเพื่อไล่ฆ่าประชาชนไปหลายคนแต่ว่าแผนของเราก็ไม่สำเร็จใช่ไหมก็ใช่ไงมันก็เป็นแค่แผนเดิมๆนะไม่ต้องแปลกหรอก แต่ฉันน่ะก็ต้องทำต่อไปต่อให้มันเป็นแผนเดิมๆก็ตามแต่ว่าฉันน่ะอยากจะแค่ทดสอบเหล่า MIB แค่นั้นแหละว่ามันจะมีวิธีรับมืออย่างไรบ้างตั้งแต่ในอดีตถึงปัจจุบันแล้ว แต่ไงก็เถอะนะฉันก็อยากจะเอาเวลาส่วนนี้ไปพักผ่อนก่อนแล้วฉันจะหาเวลามาตั้งหลักใหม่อีกครั้งหนึ่งเพื่อจะรอกำจัดไอ้พวก ไอ้พวก MIB ให้ได้ก่อน ฉันรู้เลยว่าในอนาคตข้างหน้าเนี่ยฉันจะมีงานให้เจ้าทำอย่างแน่นอนโอเคผมก็นานๆที่จะได้รับงานท่านเนี่ยท่านยังไม่เห็นจะให้งานผมเลยเนี่ย ฉันก็ยังไม่มีงานให้เจ้าทำหรอก งานฉันอ่ะมันแบบมันเยอะมากเหลือเกินจนฉันแบบแทบจะหาอะไรมาทดแทนเจ้าไม่ได้เลยนะ นั่นแหละแต่เองก็ต้องรอดูในปี2026นะรับรองว่าฉันจะมีงานให้เจ้าไปสั่งนู่นนี่นั่นอย่างแน่นอนไหนๆก็ตามนะเพราะว่าฉันก็รู้ข่าวมาแล้วว่ามันจะมีพวกบอส MIB หรือไม่ก็พวก MIB นี่แหละมันอาจจะสืบเรื่องของพวกเราต่อก็ได้นะหลังที่เราหยุดทำการหยุดแบบหยุดเบรกงานไว้ก่อนนะก่อนที่เราจะเตรียมความพร้อมในปีหน้า รับรองว่าพวกแม่งมันจะได้เจอของจริงสักทีนะหลังที่ฉันน่ะได้ทำการปล่อยของเล่นเด็กๆให้กับพวกแม่งมานานตอนนี้ฉันรู้สึกแค้นมันมากเลยโอ้คุณรู้สึกแค้นมันมากเลยเหรอครับเนี่ยก็ใช่ไงฉันรู้สึกแค้นมันเหลือเกิน ทีงานของพวกเราเนี่ยมันไม่สำเร็จสักทีนี่ไง เราก็เลยต้องหาวิธีใหม่อีกครั้งหนึ่งในปีหน้ารับรองว่าฉันจะมีงานให้เจ้าทำอย่างแน่นอนซึ่งงานพวกนี้เราจะไม่มีการมาปล่อยสัตว์ประหลาดโง่ๆต่อไปแต่ว่าเราก็ต้องรอดูก่อนเราก็ต้องมีการปล่อยสัตว์ประหลาดเพื่อเรียกร้องความสนใจให้กับหน่วย MIB นั่นแหละ หลังที่พวกเราเนี่ยปล่อยดร.ฮาวิเซเยอร์ซึ่งก็เป็นดร.ฮาวิเซเยอร์มาหาฉันเองไง ก็มาหาคนอย่างฉันอย่างเจ้ามิสเตอร์ชาโดคนอย่างข้านี่แหละคือมันก็ได้ทำการจะวางแผนไปฆ่าบอส MIB แต่มันก็คิดโง่ๆหน่อยนะเพราะก็น่าจะรู้อยู่แล้วนะว่าบอส MIB เนี่ยมันโหดแค่ไหนมันไม่ใช่ลูกกระจอกกระจอกกระจอกที่ไล่ถือปืนไล่ยิงไปวันๆแต่บอสเนี่ยมันโหดมากมันชอบใช้ดาบเป็นชีวิตจิตใจด้วยนะถ้าใครที่เคยไปดูคลิปนี้ก็น่าจะรู้นะถ้าใครที่ไม่ดูก็ไปย้อนดูได้นะครับโอ้โหแม่งมันโหดสมชื่อจริงๆนะฉันนี่ก็นับถือเลยนะแต่ว่ามันก็ยังสู้คนอย่างข้าไม่ได้หรอกมิสเตอร์ชาโดอ่ะฉันแข็งแกร่งของมันด้วยซ้ำมันนะฉันมีตาเลเซอร์โอ้โหท่านอย่าเอาไปเปรียบเทียบไปดูถูกมันเลยนะฉันเชื่อเลยว่าไอ้บอสบีมันก็โหดไม่เก่งเท่ากับท่านนั่นแหละครับ นั่นแหละฉันน่ะเชื่อเลยว่าฉันต้องเก่งกับมันในอนาคตอย่างแน่นอน ไหนๆก็ใกล้ช่วงเทศกาลคริสต์มาสแล้วเนี่ยก็ช่วงถึงตอนนี้ก็แค่พฤศจิกายนเองหิมะเริ่มตกไวมากเลยท่านมันก็แปลกๆเลยนะก็ใช่ไงมันก็แปลกๆอยู่แล้วอ่ะ นี่คือผ่านไม่กี่แบบนี่แค่ประมาณ11 เดือนเองนะยังไม่ถึงคริสต์มาสเลยแม่งตกซะละผมนี่ก็ยังงงเหมือนกันนะใช่กูก็งงเหมือนมึงนี่แหละไอ้เจ้า The Punisher ฉันก็งงกับเจ้าเหมือนกันแหละ ตอนที่ฉันเนี่ยไม่ได้ทำอะไรมานานนะตอนนี้ฉันต้องกลับมาอีกครั้งหนึ่ง และรับรองว่าพวกแม่งต้องเจอของดีอย่างแน่นอนโอเคครับท่านถ้าหากท่านมีอะไรให้ผมแบบไปกำจัดหรือไม่ก็มีพวกศัตรูตรงไหนที่ท่านไม่พอใจ นะท่านก็สามารถมารับใช้ผมได้ตลอดนะครับฉันก็รับใช้มึงตลอดนี่ไง ถ้าหากกูมีงานให้มึงทำเนี่ยมึงจะทำไหมล่ะอ๋อผมก็ทำอย่างแน่นอนครับท่าน The Punisher ใช่แล้วโอเคนายก็ขอให้นายทำงานให้มันสำเร็จแล้วกันแต่ตอนเนี้ยยังไม่มีงานหรอกแต่ฉันก็ต้องเรียกเผื่อนายไว้ก่อนเผื่อหากมีงานสำคัญอะไรมาเนี่ยฉันจะให้เจ้าเนี่ยมาทำอย่างแน่นอนบอกไว้คำเดียวนะอ๋อเหรอครับใช่แล้ว ท่านถึงต้องปิดคลิปไปนะอ๋อฉันก็ปิดคลิปไปดูอะไรสักอย่างนะก็คงไม่มีอะไรหรอกนะอ๋อผมตกใจหมดเลยว่าท่านจะจบแค่นี้ใช่แล้วแต่ฉันยังไม่จบแค่นี้หรอกนะ ไหนๆก็ใกล้คริสต์มาสแล้วเนี่ยฉันก็อยากจะอวยพรให้เจ้าเหมือนกันนะขอให้นายโชคดีในวันคริสต์มาสละกันนะขอให้มีคุณลุงซันต้าเนี่ยมาแจกของขวัญให้กับนายด้วยโอ้โหท่านนี่ท่านแปลกๆป่ะเนี่ย เจ้าซันต้าคลอสเนี่ยมันจะแจกของขวัญให้กับคนชั่วอย่างเราเหรอครับถามจริงพวกเราเป็นระดับตัววายร้ายเลยนะมันคงไม่แจกให้เราหรอกส่วนใหญ่มันก็จะเอาขี้เถ้ามาให้เราแทนนะท่าน ฉันก็แค่อยากอวยพรให้นายมีสุขภาพแข็งแรงเฉยๆเลยนะไหนๆก็ช่วงเทศกาลคริสต์มาสแล้วเนี่ยฉันก็อยากจะอวยพรนะตอนที่ฉันไม่ได้ของขวัญจากซันต้าคลอสฉันไม่ได้หวังมันอยู่แล้วนะเพราะว่าฉันเป็นตัวร้ายฉันก็คงไม่ได้มันอยู่แล้วแต่ที่มันจะได้ก็เพราะ MIB นั่นเนี่ยเพราะ MIB มันเป็นหน่วยพิทักษ์ความดีกำจัดความชั่วนั่นเองนะครับมันก็คงได้ไปแหละนะแต่ถ้าเป็นคนอย่างเราเราก็แค่อวยพรเล่นๆนะต่อให้มันเอาถ่านก้อนหนึ่งให้เราก็ตามแต่พวกเราก็ไม่รับอยู่แล้ว เพราะเราเป็นสุดยอดวายร้ายไงเราจะรับของกากาของจากลูกซันต้าไปทำไมเราก็สามารถพึ่งพาของเทคโนโลยีได้จริงไหมล่ะก็ใช่ครับท่านใช่แล้ว นั่นแหละนะฉันน่ะถ้าหากซันต้าคลอสมีจริงก็มันคงมีมานานแล้วนั่นแหละมันมีโลกไหนไหมครับมานานแล้วมันเป็นแค่ตำนานที่เขาแต่งขึ้นมาเพื่อให้เด็กเนี่ย ให้เด็กแบบเชื่อกันในเนี้ย ซึ่งซันต้าคลอสก็เป็นเทศกาลของต่างประเทศนั่นแหละที่เป็นของศาสนาคริสต์อะไรประมาณนั่นแหละนะเอาละครับใช่แล้วไง นายก็น่าจะรู้อยู่แล้วนะว่าซันต้าคลอสมีจริงไหม ถ้ามีจริง ก็คงมาแจกช่วงตอนที่เราหลับไปแล้วไงนั่นแหละนะซึ่งก็เป็นตำนานที่ฉันน่ะได้รับฟังตั้งแต่เด็กมาแล้ว นะ โอ้โหนี่ท่านเรามาคุยเรื่องอะไรครับเนี่ยแท้จริงเราน่าจะคุยแผนเรื่องการบุกรุกของหรือไม่ก็เป็นแผนยึดครองโลกที่เราจะทำในอนาคตไอ้แผนยึดครองโลกเอาไว้ทีหลังเลยกันนะเดี๋ยวในอนาคตข้างหน้าฉันจะมีงานให้เจ้าทำอย่างแน่นอนฉันจะทำการเนี่ยฉันจะทำการคิดแผนก่อนคิดแผนใหม่หมดเลยในการยึดครองโลกครั้งนั้นเราก็เคยปล่อยเจ้าควางไปแล้วนะแต่คือท่านได้ข่าวว่าไอ้ควางที่ท่านปล่อยมาไหนว่าท่านจะปล่อยไปไง นี่เราแบบผ่านมันไปกี่เดือนเนี่ยยังเห็นไอ้ควางมันยังอยู่เหมือนเดิมเลยท่านอ้าวมันยังอยู่เหรอใช่ไงครับท่าน อ๋อที่ฉันสาเหตุที่ฉันไม่อยากปล่อยเจ้าควางไปนะเจ้าควางอ่ะฉันก็ได้ทำการฆ่าทิ้งไปหมดแล้วเอ้าเดี๋ยวนะท่านฆ่าทิ้งไปทำไมเหรอ เห็นได้ข่าวว่าคุณจะปล่อยมาช่วงตอนท้ายไม่ใช่เหรอเพราะว่าตอนเนี้ยหน่วย ABB เนี่ยมันยังไม่มีการเคลื่อนไหวเกี่ยวกับไอ้ป่าช้านั่นเลยซึ่งฉันก็ยังไม่ปล่อยเร็วๆนี้นี่ไงถ้าหากมันไปผมค้นพบไอ้เจ้าป่าช้าเมื่อไหร่เนี่ยมันก็คงแบบ เอาง่ายๆนะมันก็คงแบบมาทำลายไอ้เจ้าป่านั้นไปแล้วแต่ตอนนี้มันเงียบแบบผิดปกติอย่างมากเลยไม่แปลกใจหรอกฉันก็เลยทำการเอาแผนเนี่ยเอาไว้สำรองที่หลังนะเผื่อมันอ่ะอาจจะรู้ฐานทัพลับของฉันในอนาคตข้างหน้าเนี่ยจะให้เป็นภาระให้กับ ABB กำจัดมันซึ่งฉันหวังว่าจะไม่มีพวกเสือกกันแล้วกันในอนาคต ผมก็เข้าใจนะครับท่านใช่แล้ว นายก็ต้องรอดูเอาเองแล้วกันนะ ว่ามันจะเป็นไงต่อไปในอนาคต โอเคครับท่าน ผมคือท่านจะมีอะไรคุยอีกหรือเปล่าฉันก็มีก็คิดเรื่องแค่นี้นะเรื่องหิมะตกนะโอ้โหอาจจะเป็นเรื่องที่ไร้สาระก็จริงแต่อย่างน้อยฉันก็อยากจะอวยพรให้นายแบบมีความสุขในช่วงเทศกาลคริสต์มาสที่ใกล้ จะมาถึงนี้ในเร็วๆนี้นั่นเองอ๋อครับท่านผมก็ขออวยพรท่านเช่นกันครับโอเคขอให้นายสุขสันต์วันฮาโลวีนแล้วกันนะ โอเคครับผม ขอให้โชคดีแล้วกันเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่นะ คุณ The Punisher คุณไม่ใช่ดิครับผมเรียกชื่อตัวเองนี่ก็คือ Mr. Shadow โอเคขอให้โชคดีแล้วกัน บายโอเค บอกไว้ตามตรงเลยว่างานนี้มันเหนื่อยมากๆแต่ว่าฉันน่ะรอแผนในอนาคตอยู่แล้วที่จะรอทำการล้มล้างไอ้พวก ABB ให้ได้อย่างแน่นอนต่อให้แบบ ABB มันมีอมตะร่างสองอันนะฉันก็ทำการพัฒนาอาวุธชีวภาพเนี่ยรอกำจัดมันอยู่แล้วในอนาคต บอกเลยว่าพวกแม่งไม่ได้ตายดีแน่บอกเลย มันก็จะได้ต้องชดใช้สิ่งที่มันทำกับฉันในอนาคต ข้างหน้าฉันน่ะทำมาหลายรอบแล้วแต่แผนของฉันน่ะมันล้มเหลวซะเหลือเกินแต่ไม่เป็นไร อย่างน้อยฉันก็แบบอยากจะให้โอกาสตัวเองอีกครั้งหนึ่งเพื่อจะพิสูจน์ตัวเองว่าฉันไม่ได้กระจอกเหมือนไอ้ที่ไอ้บีบีมันว่าหรอก ให้ดูแล้วกันนะ ไอ้สารเลวเอ้ย บอกเลยว่าคริสต์มาสปีนี้ นะหิมะตกไวมากแต่ไม่เป็นไรฉันไม่รู้สึกหนาวแล้วนะเพราะว่าฉันเป็นวายร้ายแห่งมีพลังเวทมนต์แค่นี้ความหนาวก็เลยทำอะไรฉันไม่ได้หรอก โอเคนะก็ไปก่อนนะคลิปนี้ขอให้สุขสันต์วันคริสต์มาสแล้วกันนะในช่วงหิมะตกแห่งปีนี้นี่เองที่ตกไวซะเหลือเกินโอ้โหดูสภาพเลยครับทุกคนหิมะแม่งตกไวจริงนะเนี่ย เออ เราก็อยู่กับ Mr. Shadow นะ นั่นแหละนะ ก็ต้องรอดูต่อไปนะ แผนพวกเราจะเป็นไง แต่ว่าฉันก็ให้เรา The Punisher ฉันก็ด้วยนะที่ต้องหยุดงานบ้านนี้ไปก่อน เพราะว่าฉันรู้สึกปวดหัวกับมันเหลือเกินนะ แต่ฉันก็ต้องทำใจเพื่อเตรียมตัวรับมือในอนาคตข้างหน้า ว่าแผนของพวกเราจะเป็นไงต่อไป ก็โปรดติดตามชมได้นะครับ เนี่ย โหหิมะแม่งตกเต็มเลยทุกคน ตกแบบตกเต็มเลยอะโอ้โห พื้นหญ้าแม่งเป็นหิมะหมดแล้วเนี่ยถนนก็ยังเป็นพื้นหิมะ โอ้โห กูต้องไปขวาดหิมะเพิ่มเนี่ยจังหวะนี้ แต่ก็ช่างมันนะทุกคนไปแล้วสำหรับฟุบ